ชาวบ้านจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ชัยนาทค่ะรวมทั้งสำนักงานชลประทานที่ 12 ประชุมร่วมกันเพื่อที่จะหาแนวทางการระบายน้ำในคลองมะขามเฒ่าอู่ทองเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเกษตรกรที่อาศัยน้ำจากคลองตั้งแต่ช่วงกลางนะคะจนถึงท้ายคลองไม่มีน้ำเพียงพอในการทำนาช่วงนี้ไปตามการรายงานสดนะคะจากคุณสุบงกชสุขแก้วจากจังหวัดชัยนาทค่ะ
ค่ะคุณร่มเกล้าคะวันนี้ดิฉันและก็ทีมข่าว
ค่ะ
Voice TV นะคะมาติดตามสถานการณ์น้ำแต่ครั้งนี้ค่ะหรือวันนี้เราเปลี่ยนจากสถานการณ์น้ำท่วมเป็นภัยแล้งค่ะเพราะว่าชาวจังหวัดชัยนาทและสุพรรณทั้งที่มีพื้นที่ท่วมขังอยู่นะคะแต่ตอนนี้บางพื้นที่ก็เริ่มแห้งแล้งน้ำในการทำการเกษตรนั้นไม่เพียงพอและวันนี้ค่ะชาวบ้านทั้งจังหวัดชัยนาทและสุพรรณรวมถึงกรมชลประทานนะคะซึ่งมีส่วนในการปล่อยน้ำให้กับชาวบ้านเพื่อทำการเกษตรนั้นก็มาร่วมประชุมหารือกันที่เทศบาลตำบลบ้านเสี้ยนแห่งนี้นะคะบ้านเสี้ยนแห่งนี้ค่ะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของจังหวัดชัยนาทอยู่นะคะหากเรามาดูปัญหาที่พบค่ะก็คือว่าเมื่อแม่น้ำเจ้าพระยานะคะไหลผ่านตรงจุดนี้หลังจากนั้นแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลมาที่คลองมะขามเฒ่าปัญหาอยู่ที่ตรงนี้ค่ะก็คือว่าเข้ามาสู่ของคลองมะขามเฒ่าอู่ทองซึ่งมีระยะทางตั้งแต่จังหวัดชัยนาทนะคะไปจนถึงจังหวัดสุพรรณบุรีหรือที่ตำบลอู่ทองนั้นมีระยะทาง104กิโลเมตรระยะทาง104กิโลเมตรนี้ค่ะก็แบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกันซึ่งมีทั้งหมด3โครงการในการดูแลค่ะเป็นโครงการพลเทพโครงการท่าโบสถ์และโครงการดอนเจดีซึ่งทั้ง3โครงการนี้นะคะปรากฏว่าคนท้ายน้ำค่ะอย่างที่ตำบลอู่ทองนั้นกลับไม่ได้รับน้ำหรือมีน้ำไม่เพียงพอต่อการเกษตรวันนี้พวกเขาเลยมาร่วมกันหารือนะคะปรากฏว่าค่ะเราได้คุยกับชาวบ้านในจังหวัดสุพรรณซึ่งมาร่วมหารือในวันนี้พวกเขาบอกว่าอยากให้กรมชลประทานนั้นมีการปล่อยน้ำให้เต็มคลองเพื่อให้คนปลายน้ำนั้นสามารถใช้น้ำทำการเกษตรได้นะคะพวกเขาบอกว่าค่ะหากปล่อยน้ำเพียง7วันเท่านั้นทางการทำการเกษตรในล็อตนี้หรือการทำนาข้าวในล็อตนี้นะคะก็จะไม่ประสบปัญหา
เปิดน้ำไปเต็มที่โดยที่ไม่ใช้รอบเวรได้ไหมถ้าเป็นไปได้นะครับท่อนบนเขาจะใช้ก็ใช้ไปไม่เป็นไร คือตอนล่างนี่ก็มี2แนวคิดนี่อย่างที่1นะที่ขอเพิ่มน้ำนะครับ ประการที่2ก็ขอให้ทางชลประทานเนี่ย ได้สูบตรงท้ายฟ้อนกระเสียว สัก10เครื่องหรือสัก8เครื่องของท่อพญานาคนะครับเพื่อต้องการดันน้ำไปสู่คลองมอ 60-70 วันเนี้ยถ้าไม่ได้รับน้ำช่วงนี้ ข้าวจะต้องเสียแน่นอน
เช่นเดียวกับชาวบ้านนะคะที่จังหวัดชัยนาทค่ะเราได้สอบถามตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยการลงพื้นที่ตลอด2วันที่ผ่านมานะคะก็พบว่าพวกเขาบอกว่านะคะการทำการเกษตรหรือการทำนานั้นควรจะเลื่อนเวลาขึ้นมาเพราะให้ทันกับการเก็บเกี่ยวในช่วงน้ำท่วมค่ะและหากเป็นช่วงน้ำท่วมก็พร้อมนะคะที่จะปล่อยให้น้ำนั้นเข้านาได้
คลองนี้น้ำไม่ค่อยมาครับถ้า40 เซนเนี่ยชาวบ้านจะไม่ต้องดึงน้ำเข้าในนาเลยครับคือว่า จะไหลเข้าตามท่อระบายที่มีท่อออกไปในทุ่งนาโดยเฉพาะและเป็นการประหยัดน้ำมันช่วยชาติอย่างมากครับผม และอย่างเรื่องทำนาเนี่ยผมอยากให้ชลประทานปล่อยน้ำมาแต่เนิ่นๆถ้าฝนมาแล้วเนี่ย คือจะได้เอาน้ำเข้าไปในนาได้ถ้าเกิดฝนมาตอนข้าวจะไม่เกี่ยวนะปัญหาที่ตามมาเยอะมากครับ คือใครก็ไม่ยอมให้ ผลผลิตตัวเองเสียหาย
ก่อนหน้านี้นะคะ โครงการการปล่อยน้ำของกรมชลประทานให้ลงคลองมะขามเฒ่าอู่ทองนะคะ มีการแบ่งช่วงเป็น 3 ช่วงด้วยกัน ซึ่งก็กำหนดเวลาว่าช่วงแรกจะปล่อย 3 วัน 7 วันนะคะ เพื่อให้แต่ละช่วงนั้นสามารถใช้น้ำได้ และหลังจากนั้นก็จะมีการปิดประตูน้ำเพื่อไม่ให้พื้นที่อื่นๆนะคะ ดึงน้ำออกไป แต่นี่ก็กลับประสบปัญหาค่ะ เพราะในช่วงนี้นะคะ ชาวบ้านต้องมาเร่งกันทำนา น้ำก็เลยไม่เพียงพอต่อการทำนา วันนี้พวกเขากำลังร่วมหารืออยู่ แล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปออกมาค่ะ หากมีข้อสรุปออกมานะคะ
ค่ะ
ดิฉันและก็ทีมข่าว Voice TV ค่ะ จะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งค่ะ คุณร่มเกล้าค่ะ
ขอบคุณคุณสุบงกฎค่ะแล้วก็หากว่ามีความคืบหน้านะคะของข้อสรุปนะคะคุณสุบงกฎก็จะรายงานให้เราได้ทราบกันอีกครั้งนะคะ